สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Angels of Death ทูตสวรรค์ทันอำมหิตกันนะคะ คราวก่อนนั้น อ่า ไปหยุดอยู่ตรงที่เจอคุณดับแด้ขาวตัวยักษ์ตัวใหญ่ เอาล่ะ เตรียมวิ่งนะ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ไอ้เอาไม่ใช่สีขาวนี่ ไม่เห็นสีด้วยซ้ำอ่ะแซก แซก ตื่นสิ แซก ตื่นเร็ว
ฮะ
มีงูยักษ์ตามมา หนีเร็ว
พูดเรื่องบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ดูสิ ตรงนั้นไง
ฟังนะ
เร็วเข้าเถอะ เปิดประตูข้างหลังเร็ว
เฮ้ย ฉันพูดกับเธออยู่นะ
เหยียบมันเลย เร็วเข้าสิ แซก
โอ๊ยหุบปาก
อ้าเขกมาเงกหนูทำไม ไอ้ อะ
ไม่ต้องมาอะเลย เธอพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้มีงูยักษ์นะ
นั่นน่ะเธอแค่ละเมอไปเองมากกว่ามั้ง หัวไปกระแทกอะไรมาเนี่ยฮะ อย่าให้ฉันต้องมาเงยอีกรอบนะ
เออ
อยู่ๆกลับมาแล้วเธอก็เพี้ยนไปเฉยเลยเนี่ย นึกแล้วเชียวปล่อยเธอไปคนเดียวเนี่ยไม่ไหวจริงๆ
ฉัน ขอโทษนะ เอ๊ะ ไม่เป็นไรนะ แซค แล้วทำไมเธอมาอยู่นี่ล่ะ
พอดีเจอแขกไม่ได้รับเชิญ
ฮะ ด็อกเตอร์แดนนี่เหรอ
เออ หมอนั่นแหละ แล้วรู้ได้ไงเนี่ย
ศพเขาหายไปน่ะ
ก็ว่าอยู่ ไอ้เวรนั่น ฉันขยับไม่ไหว เจ้านั่นก็เลยหนีไปก่อนที่ฉันจะได้เชือดมัน
คุณหมอได้พูดอะไรเหรอ
ฮะ ใครจะสนเล่า ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องมากังวลซะหน่อย
งั้นเหรอ
ไม่ต้องสนเรื่องนั้นนักหรอกนะ ยังไงเธอก็รอดมาได้ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย
ขอโทษนะ ยาที่ฉันทานน่ะ มันหายไปหมดเลย
พอมาคิดดูแล้ว เจ้านั่นก็พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องยาด้วยเนี่ยแหละ
เขาเป็นคนเอาไปนี่เองสินะ
เอ้ย แล้วได้ไปเอาของที่ชั้นหกมาหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ นั่นน่ะเหรอ อืม
นั่นแหละที่ฉันต้องการ ไหน ขอดูหน่อยสิ
นี่เหรอที่แซกอยากได้น่ะ
เยี่ยมเลย ทีนี้ฉันก็สู้ได้แล้ว
มีดอันนั้นเป็นของแซกเหรอ
อ๋อ เนี่ยเหรอ นี่นะเป็นของที่ฉันเคยใช้ ก่อนที่จะมาใช้เจ้าเขียวเนี่ย เฮ้ย ว่าไง จะไปกันต่อไหม
อะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อน เธอน่ะยังไม่หายดีเลยนะ
เฮ้ย เธอนี่มันจู้จี้เป็นบ้า เมื่อกี้เจอเรื่องไปฉันเดินไหวแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน อย่างน้อยให้ฉันทำแผลก่อนเถอะนะ
ถอยไปเลย อย่าฉันนะ ไม่ต้องมาแตะต้องอะไรเลย ถ้าจะฆ่าฉันคนนี้แล้วก็ต้องสร้างบาดแผลให้ได้มากกว่านี้ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ไม่ได้หรอก
อะไรของเธอเนี่ย อย่ามาทำหน้าแปลกๆแบบนั้นใส่กันสิ
หึ
เฮ้ย จำที่ยายผู้หญิงชั้นสามเคยบอกเอาไว้ได้ไหม
ฮะ
ตอนนี้ฉันคิดว่ายายนั่นพูดถูก ทำเอาฉันอยากจะอ้วกเหมือนกันนะ แต่ก็มีอยู่เรื่องนึงแหละที่ไม่ได้ผิดเลย
ไม่ ฉันกับแซกน่ะ พวกเราไม่ได้หลอกใช้กัน
ไม่ใช่เรื่องนั้น เธอน่ะก็ยืนยันคำพูดตัวเองไปแล้ว ฉันจำได้
แล้วอะไรล่ะ
ก็ส่วนที่บอกว่า ฉันมันเป็นปีศาจ ปีศาจน่ะไม่ตายง่ายๆ จริงไหมล่ะ
นายเป็นคนนะคะ
เฮ้ย ไม่เอานะ อย่าทำหน้าแปลกๆแบบนั้นสิ มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับปีศาจแหละนะ และมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับฉันมาโดยตลอดนั่นแหละ เฮ้ย เลิกเหม่อได้แล้ว ยังไงสิ่งที่พวกเราทำได้ก็มีแต่ต้องไปข้างหน้าต่อ ถึงจะไม่มียาก็ตาม ถ้าเธอไม่มาฉันจะทิ้งเอาไว้นี่แหละ
เดี๋ยวก่อน ฉันจะไปด้วย
เอางั้นก็รีบใส่ตูดไปได้แล้ว แต่ว่าก็อย่างที่เธอน่าจะรู้แหละ ฉันวิ่งไม่ไหว
อ่ะ อืม เข้าใจแล้ว มีรอยเลือดอยู่ด้วย เป็นของด็อกเตอร์แดนนี่เหรอ
จะไปรู้ไหมล่ะ แต่หมอนั่นก็คงจะมีเลือดไหลออกมาแหละ
เลือดไหลออกมา แต่เขายังมีชีวิตอยู่เหรอ
เหมือนว่าหมอนั่นจะมีเลือดฉุกเฉินเอาไว้อยู่ใต้เสื้อนะ
ยังไงก็ตาม ถ้าด็อกเตอร์แดนนี่มียาอยู่แล้วก็ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องตามเขาไป ตามรอยเลือดนี่ไป ประตูนี้เปิดอยู่ และรอยเลือดก็นำทางมาทางนี้ ด็อกเตอร์แดนนี่ผ่านทางนี้ไปเหรอ ถือสองอย่างไม่หนักเหรอแซค นี่ แซค
ฮะ มีอะไร
ก่อนหน้านี้น่ะ เธอบอกว่าตัวเองเป็นปีศาจ งั้นหมายความว่าเธอไม่ใช่มนุษย์เหรอ
ฮะ งั้นขอถามหน่อย ช่วยนิยามคำว่ามนุษย์ให้ฉันที
เออ
อะไรคือคำว่ามนุษย์ตามปกติสำหรับเธอ
อืม เป็นที่ต้องการของพระผู้เป็นเจ้าเหรอ
<laughs> อะไรล่ะนั่นน่ะ นี่เธอคิดแต่เรื่องพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
อืม
ยังไงก็ตาม ฉันก็เป็นคนธรรมดาแล้วคนปกติคนหนึ่ง <laughs> หรือจริงๆแล้วจะไม่ใช่ และพระเจ้าของเธอน่ะได้บอกหรือเปล่าว่าการถูกปีศาจฆ่าเป็นเรื่องที่ยกโทษให้ไม่ได้
อะ ไม่นะ พระเจ้าของฉันไม่ได้บอกแบบนั้น พระเจ้าของฉันไม่ได้พูดแบบนั้น
ฮะ เฮ้ย แล้วมาพูดจริงจังทำไมเนี่ย เฮ้ย แย่ชะมัด ฉันพูดอะไรโง่ๆออกไปเนี่ย ไปกันต่อเหอะ
นี่ แซค เธอน่ะ เคยอยู่ในห้องที่ฉันไปเจอมีดอย่างนั้นเหรอ
แล้วห้องนั้นมันยังไงอะ
แค่สงสัยน่ะ
ฮะ
จะว่ายังไงดีล่ะ ก็ฉันน่ะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแซคเลยอ่ะ มันก็เลยเกิดสงสัยขึ้นมาน่ะ
อะไรแล้วนั่นน่ะ เธอเนี่ยแปลกชะมัด
อืม ฉันว่าห้องนั้นน่ะ น่าจะทำความสะอาดสักหน่อยนะ
ใครจะไปสนเรื่องนั้นกันเล่า อีกอย่างฉันไม่กลับไปอีกแล้วนะที่นั่นน่ะ เพราะงั้นมันไม่สำคัญหรอก
ก็นั่นสินะ ภาพวาดงูที่ถูกฉีกขาด ตอนที่อยู่ในห้วงละเมอกำยานหรือเปล่านะ งั้นมัน เอ๊ะ ได้ยินอะไรด้วยล่ะ ฮะ งู งูเหรอ อะ แซก อันนี้ของจริง เอ๊ะ
เฮ้ย เลิกเหม่อได้แล้ว อันนี้ของจริง
อ๋อเหรอ
หนีสิ วิ่งสิ ไปก่อนเลยไม่ต้องรอฉัน
อะ
ให้ตายสิ มีดเล่มจิ๋วนี่ ฟันยังไงก็ไม่หมด เฮ้ย บอกว่าให้ได้ไปได้แล้วไง
อ๊ะ เจอทางออกด้วยล่ะ เปิดล็อกอยู่ แซก มีทางออกอยู่ล่ะ ทางนี้
เออ เดี๋ยวไปแล้ว รอก่อน
เร็วเข้าสิ แซก ฮะ อ๊ะ ฮะ อ๊ะ
แยกไม่ออกแล้วอันไหนของจริงอันไหนของปลอม
ฮะ แซก
บ้าชะมัด ฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว เขียวนี่ก็หนักชิบเป๋งเลย นี่เธอให้ฉันมาทรมานอะไรเนี่ยฮะ
อ้า แซก เธอเลือดออกอะ
เอ้ย ไปต่อได้แล้ว ฉันยังฆ่างูพวกนั้นไม่หมดนะ
อืม ออกไปจากที่นี่กันเถอะ โ
โถ่ย ไม่มีแรงอีกแล้วสิ
แข็งใจไว้นะ อดทนไว้ อันนี้น่ะ อาจจะอันตรายอะไรก็ได้นะ
เอ้ย ก็บอกแล้วไง แค่นี้น่ะ ฉันไม่ตายง่ายๆหรอก
ไม่เอาหรอก ฉันไม่อยากอยู่เฉย เธอน่ะนิ่งๆไปก่อนเลย
นั่น <laughs> ดูหน้าเขาสิ
ฮะ แซค อดทนนิดนึงนะ นี่ จากตรงนี้ไปน่ะ ฉันจะจัดการเอง ฉันสัญญาว่าจะหายามาให้ได้เลยล่ะ คราวนี้น่ะ
เอ้ย เธอทำตัวแปลกๆมาสักพักแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ย
ฮะ
สีหน้ามืดมนแบบนั้นอะอะไร ฮะ เธอไปรู้อะไรที่ฉันไม่รู้มาได้ไง
เปล่านะ ไม่ใช่ ฉัน ช่างมันเถอะ ฉันต้องรีบไปหายาแล้วล่ะ
เอ้ย อย่าเมินคนอื่นดิ อีกอย่างถ้าฉันไม่อยู่ด้วย มีหวังเธอตายแน่
อ่ะ ฉันมีปืนอยู่นะ เพราะงั้นถึงจะเจอคุณหมอก็ไม่เป็นไร
เออ งั้นก็ขอดูหน่อยแล้วกัน
อะ
เอ้ย ก็คิดอยู่ว่าปืนไม่มีกระสุนแล้วไม่ใช่เหรอ เอามาสิ
เออ
ปัง <laughs> ให้ตาย ไม่มีกระสุน ปืนไม่มีกระสุนเนี่ย เอาไปทำอะไรได้อะเคาะหัวคนเล่นเหรอ เฮ้ย ให้ตายสิ ถ้าจะไปทั้งแบบนี้แล้วก็มีหวังเธอไปตายเปล่าแน่ เธอไม่อยากถูกฉันฆ่าแล้วหรือไง ถึงยังไงเธอก็ยังกังวลอยู่ดีสินะ ว่าฉันจะเป็นอะไรไป เธอต้องการอะไรจากฉันกันแน่เนี่ยฮะ คิดอะไรอยู่นะ
เธอสาบานกับพระเจ้าเพื่อฉัน
<laughs> อีกแล้วเหรอ นี่เธอเชื่อใจว่าปีศาจจะยอมทำตามคำสัญญาแบบนั้นจริงๆนี่
เธอไม่ใช่คนโกหก ใช่ไหมล่ะ
ฉันไม่มีทางโกหกหรอกนะ ฉันพูดคำไหนคำนั้น
ถ้าอย่างนั้น
แต่โลกนี้น่ะ มันไม่มีพระเจ้าหรอกนะ
ผิดแล้วล่ะ
ฮะ
ถ้าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ถ้าอย่างนั้น ถ้างั้น ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ แต่ว่านะ แซค มันไม่ใช่แค่เพราะว่าเธอสาบานกับพระเจ้าเพื่อฉันหรอกนะ ต่อให้จะเป็นคนอื่นสาบานกับพระเจ้าเพื่อฉัน แต่มันก็ไม่เหมือนกัน
อะไรล่ะ
ฉันน่ะ ไม่รู้ ฉันไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ขอโทษนะ
เป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย ช่วยทำอะไรให้ฉันสักอย่างได้ไหม อ้าวยิ้ม
ฮะ แต่ว่าตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ
เออ ฉันรู้ว่าเธอยิ้มห่วย แค่ลองยิ้มเถอะนะ
เออ อืม อืม ซัก
ฉันจะของงีบซะหน่อย อยากทำอะไรก็ตามใจ
นึกว่ายิ้มแล้วถึงตาย
นี่
หืม
เอาไป มันอาจจะหนักไปหน่อยสำหรับเธอ แต่
แซก คมมีดของมันดูคมมากเลย มีดเล่มนี้ ฉันจะพอใช้ได้ไหมนะ น่าจะได้แล้วนะ
โอ้อีกแล้วเหรอ
ฮะ กลิ่นหวานๆนี่มัน รู้สึกมึนไปหมดเลย กลิ่นแบบนี้ อันตรายแน่ๆ ต้องรีบแล้ว ประตูปิดอยู่
พอดูใกล้ๆ รู้สึกว่าน้ำที่ไหลอยู่เนี่ย มันจะมีกลิ่นฉุนนะ ใต้น้ำจะต้องมีอะไรอยู่แน่ คิดว่าเหมือนจะกดได้นะ หรือจะเป็นสวิตช์
อะ พอแตะลงไปมันรู้สึกแสบผิวมากเลย ต้องกดสวิตช์โดยที่ไม่ให้น้ำโดนผิวหนัง
เสาครับ
ไม่เปิดเลย มีกลไกอะไรหรือเปล่านะ แถวนี้ไม่มีอะไรนอกจากน้ำเลย มีอะไรอยู่ในน้ำกันแน่นะ อืม
ในกระเป๋า มีอยู่แค่นี้
อาจจะบาดมือก็ได้ อันตรายเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ใช้ อะ แซกคือ อาจจะใช้ผ้าพันแผลกับแซกได้ ขอลองย้อนก่อน ไม่ได้ โอ้ อืม ถ้าเกิดว่าเอามีดจุ่มลงไปในน้ำได้แล้วก็นะ อ๋อ เปิดแล้วล่ะ อ้าว ง่ายๆอย่างนี้เลยแถมเราอยู่ตรงนี้นะ มีดอันนี้ อ่ะ ดูเหมือนว่าจะยังไม่เป็นไรนะ แค่หันขวาก็พอ อ๋อ มีสายไฟแต่สายไฟขาด ถ้าสามารถหาแรงจ่ายไฟฟ้าได้แล้วก็ ตรงนี้ก็ด้วยเหรอ มีคันโยกอันใหญ่ น่าจะไว้ใช้เปิดประตูนะ ไม่เปิด ก็เชื่อมันเลย มีดอันนี้ทำจากโลหะ ไฟฟ้าน่าจะผ่านไปได้ มีสารพัดประโยชน์จัด ลองดูก็ไม่เสียหาย ไฟฟ้าผ่านแล้ว เอาล่ะ ทีนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ ต้องรีบไปหยิบมีดกลับขึ้นมา มีด ตัวจับเหมือนจะละลายนิดหน่อย เอามีดเขาไปใช้สักคุ้มเชีย แต่ใบมีดยังปกติดีอยู่ สภาพแบบนี้ยังใช้ต่อไปได้ใช่ไหมนะ กระจก หืม จะทำยังไงต่อไปดีล่ะ รู้สึกว่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วอะ กระจก ทำลายได้ไหมนะ ด้วยมีดเล่มนี้น่ะ ก็มีแต่ต้องแทงแหละ แต่ ท่าทางจะไม่ยอมขยับด้วยซ้ำ แทงไปแล้ว มันยังกับมีดแทงกันเองเลย กระจกมันร้าวไปหมดแล้ว แต่ว่ามีดของแซกยังทนอยู่ได้ เอาล่ะ มีดแซกนั้นแข็งแกร่ง เหมือนเจ้าของเขาเป๊ะ ฮะ อะ มีดมัน กระจกแตก แต่ว่า ใบของมีด มันร้าวนิดหน่อย ขอโทษนะ แซค เหมือนว่าจะมีทางผ่าน มีเสียงออร์แกนออกมา ได้ยินมาจากหลังประตูบานนี้ ต้องไปต่อเท่านั้นแหละ ต้องไปต่อ อะ นี่มัน อีกแล้ว อีกแล้ว กลิ่นหวานๆนี่มันอะไรนะ
ลูกไม่คิดบ้างเหรอ ว่านั่นจะเป็นประสงค์ของพระเจ้า ว่าจะให้สิ่งใดสามารถผ่านไปได้ หากประสงค์ของพระเจ้านั้นแตกต่างจากประสงค์ของลูก ลูกจะทำเช่นไรแล้ว บนโลกนี้นะ ไม่มีพระเจ้าอยู่หรอกนะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ หยุดนะ ฉันอยากจะให้แซคฆ่าฉัน ฉันไม่อยากให้เขาตาย แต่ว่าถ้าพระเจ้าไม่รับรู้ถึงตัวตนของฉัน หรือพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ถ้าอย่างนั้น แล้วฉัน ควรจะทำยังไงดีล่ะ ไม่สิ นั่นไม่ใช่เวลาจะมาคิดอะไรแบบนี้ ยังไงก็ต้องรีบไปตามหายา ต้องเอายามาให้ได้ อะ อีกแล้ว
ที่เดิมนี่ เนี่ยมันมีเทียนอยู่ตรงเนี้ย ยายลูกจึงกลับมาเพียงลำพังแล้ว เรเชลการ์ดเนอร์ แล้วแซกล่ะ ลูกทิ้งเขาเอาไว้อย่างนั้นหรือ
ไม่ใช่นะ แซกน่ะเขาขยับไม่ไหว เพราะงั้นฉันก็เลยมาตามหายาให้เขา เพราะเหมือนว่าด็อกเตอร์แดนนี่จะมาที่ชั้นนี้ แล้วเขามียาอยู่ เพราะฉะนั้น
อ๋อ แดนนี่นี่เอง ถ้าเป็นเขาแล้วก็ตอนนี้กำลังคลุ้มคลั่ง และไม่เป็นตัวเองอยู่ พ่อละสงสัยจริงๆว่าความบิดเบี้ยวของเขามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อ พอมาคิดดูแล้ว แดนนี่เป็นคนพาลูกมาที่นี่สินะ พูดไม่ออกเลยเหรอ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ที่นี่ไม่มียาเลยเหรอ แล้วด็อกเตอร์แดนนี่ไปไหน เอายาไปไหนล่ะ
แดนนี่น่ะมาหาพ่อ แล้วเขาดูไม่เป็นตัวเอง ส่วนเขาอยู่ที่ไหนนั้น มีเพียงแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ดูเหมือนว่าเขาจะปล่อยให้ความเห็นแก่ตัวของตัวเองครอบงำเสียแล้ว แต่พ่อก็เอายาส่วนหนึ่งมาจากเขาด้วยเหมือนกัน
ฮะ งั้นก็รู้นะสิว่าจะหายาได้ที่ไหนนะ
แน่นอน
ขอร้องล่ะ ขอยาให้ฉันเถอะค่ะ
ลูกคิดว่าจะได้มาง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ เรเชลการ์ดเนอร์ ลูกจะชี้มีดของแซกจ่อมาทางพ่อด้วยมือที่สั่นเทาเช่นนั้นหรือ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นของแซค
อ๋อ ต้องรู้สิ เพราะพ่อเป็นคนพาเขามาที่นี่ แต่ดูสภาพเขาสิ ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด แล้วคนที่หลอกลวงเขา ก็คือเจ้า ช่างเป็นปีศาจร้ายยิ่งนัก ไม่สิ แม่มด
ไม่ใช่นะ นี่มัน
คราวหน้าคงจะได้ขึ้นไคลแม็กซ์ของ episode นี้แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้เราจบลงด้วยเสียง pipe organ ที่มันดังปรี๊ดหูขนาดนี้แล้วกันนะ ส่วนหลวงพ่อนี่จะว่าเป็นคนดีก็อาจจะดี จะว่าเป็นคนเรื่องเยอะก็เป็นคนเรื่องเยอะ เขาไม่ใช่คนไม่ดีอะ แต่เรื่องเยอะ <laughs> อะไรของเขากันนะ แต่มันก็เป็นส่วนที่ทำให้เราจะได้รู้จักเรเชลมากขึ้นนะนะ เพราะว่าเรเชลไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองเท่าไหร่ การกระทำของหลวงพ่อก็ไม่ได้ช่วยทำให้รู้จักเรเชลเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> เอ๊ะ ให้เขามาผ่านอะไร เออ จะว่าไม่ได้อะไรเลยก็ มันเป็นการทดสอบที่มันแปลกๆอะ บอกว่าจะให้เรียนรู้ แต่บางอย่างมันก็ดูแล้วไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่นะ แล้วจะมาตัดสินว่าคนคนหนึ่งเป็นคนชั่วจากการกระทำที่ เอ่อ ตัวเลือกมันมีอยู่น้อยเนี่ย เราว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมกันสักเท่าไหร่ อย่างถ้าสมมุติว่า อยู่ในภาวะที่หนาวเหน็บ เราต้องเลือกว่าจะกินพวกเดียวกัน เราต้องเลือกว่าจะกินคนที่ อ่า อาจจะเสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าเราจะอดตายอยู่แบบนั้น เราเลือกอะไรได้อะ มันก็ไม่ได้ใช่ปะ สุดท้ายก็ต้องยอมทำอะไรที่มันแหกศีลธรรมอย่างการกินพวกเดียวกันที่ตายไปแล้ว เพราะงั้นวิธีการของหลวงพ่อเนี่ยเราว่ามันสุดโต่งเกินไปหน่อย มันเหมือนเป็นการบีบคนคนหนึ่งให้เลือกทำอะไรสักอย่าง ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดอยากจะทำแบบนั้นเลยด้วยซ้ำอ่ะ แต่มันคือสิ่งที่สถานการณ์มันพาไปให้ทำอ่ะ เราว่าไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย